พูดเพราะ
พูดเพราะ
ทุกวันหยุด
ทุกวันหยุด
ตอนบ่าย
ตอนบ่าย
ภูผา
ภูผา
ชวนเพื่อน
ชวนเพื่อนเพื่อน
ๆมาเล่น
มาเล่น
ฟุตบอล
ฟุตบอล
กับใบโบก
กับใบโบก
และใบบัว
และใบบัว
ที่ริมตลิ่ง
ที่ริมตลิ่ง
เด็ก
เด็ก
ๆวิ่งแย่ง
ๆวิ่งแย่ง
ลูกบอล
ลูกบอล
ลูกช้างวิ่งตาม
วิ่งตาม
ภูผา
ภูผา
ได้ลูกบอล
ได้ลูกบอล
เตะไป
เตะไป
ให้ใบโบก
ให้ใบโบก
ใบโบก
ใบโบก
ใช้งวงตี
ใช้งวงตี
ลูกบอล
ลูกบอล
เข้าประตู
เข้าประตู
เด็กๆหัวเราะ
เด็ก หัวเราะ
ชอบใจ
ชอบใจ
อืม